แพที่จะนั่งพักผ่อนหย่อนใจโตนน้ำตามเย็นๆจักบาทครับ ฟังบรรยากาศครับ เสียงน้ำดังแฮงนะครับ เดี๋ยวช่วงนี้บ่าวครูจะปล่อยให้ฟังเสียงบรรยากาศธรรมชาติชัดๆนะครับ เสียงน้ำ เสียงสิ่งแวดล้อมนะครับ หรือว่าเสียงแห่งความสุขนะครับ บางคนกะถ่ายรูปเซลฟี่ที่ระลึกนะครับ บางคนก็กำลังสั่งอาหารนะครับ เพราะว่าเพิ่นจะมีร้านอาหารอยู่ข้างบนนะครับ อาหารตามสั่ง สั่งได้ทุกอย่าง มีเขาก็ทำให้ ไม่มีเขาก็ไม่ทำให้นะครับ อาหารตามสั่งทั่วไปครับ อาหารก็จะเน้นออกเหมือนๆกันครับทุกแพนะครับ น้ำก็รู้สึกว่าจะไหลแฮงอยู่ครับ แต่ว่าก็ถือว่าบ่อันตรายนะครับ เพราะว่ามันตื้นนะครับ น้ำไหลแรงแต่มันไม่ลึกนะครับ มีโขดหิน ส่วนตรงใดลึกๆเพิ่นก็มีเชือกบอกนะ